ปักตรงนี้ว่าเบล
ปักเออเนาะน่ารักนี่รอ รออาลีรอก่อน
เดินไปที่เราไม่เอานั่งอยู่นั่งนิ่งๆนั่งลงก่อนเดี๋ยวหลานเห็นนั่งนั่งลงมวย นั่งลง
Eight nine ten surprise Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
อ่ะเป่าเค้กเป่าเค้ก
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เซอร์ไพร
ขวบ
ส์
สองขวบแล้ว
Happy ไหมคะ
Happy ไหม happy ไหม
ว้าว
ชอบไหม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  happy ไหม happy ไหมเอ๊ะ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 รูปอะไรลูก
มามา
ปลาเหรอปลาหรืออะไรเนี่ยเออ
ไม่อยากกินเลย
เหมือนอาลีเลย
รูปใครเหรอ
ชอบไหมคะ
Happy birthday ใครเหรอ
อยากจะพูดอยู่
สวยไหม
หึหึหึ.